สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม อยู่กับส้มฉุน Fishing แขนไม่หลุดอย่าหยุดตีนะครับ วันนี้เรามาตกปลาที่อ่างตะคร้อเหมือนเดิมนะ นี่ บรรยากาศยามเช้า วันนี้ก็มาเหมือนเดิมครับสามคนนะครับสามทหารเสือ <laughs> หลานชายกำลังประกอบเรือครับไปไปดูหลานชายประกอบเรือ วันนี้เรา จะมาตีปลาชะโดนะครับวันนี้นะ ปลาชะโดไม่รู้ว่าจะเจอคอกด้วยหรือเปล่าตีหมดเจออะไรตีหมดครับ พาพี่น้องไปขี่เรือเล่นกันนะครับวันนี้เอาเครื่องมาด้วย นี่วิ่งให้เต็มเขื่อนไปเลย ปะ เสียเวลานะครับเดี๋ยวไปลงเรือกันเลย ไปลอยตีปลากันเลยครับผม
บันตามีปลาอย่าง
เข้ามาแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆครับ ทำไมผมถึงชอบตกปลานะครับ ผมชอบตอนอ่าตอนเช้าๆเราตื่นมาเราอยู่กับธรรมชาติเลยนะแต่วันไหนถ้าเราได้นอนเขื่อน มันสดชื่นครับมันสดชื่นเราอยู่ใน จะมันปลอดสารพิษในเมืองทั้งหมดนะในเมืองมันมีทั้งควันรถ แล้วก็ผู้คนที่มากมายบางทีมันมันวุ่นวายปวดหัวครับ มันทำให้เราแบบสุขภาพไม่ค่อยดีนะ แบบเวลาบางทีเราเครียดเราก็เหนื่อยกับงานอะไรเงี้ยเราก็จะเครียดถ้าเรามาตกปลามันจะผ่อนคลาย มันจะผ่อนคลายสบายใจทั้งหมดเลยนะครับนี่ดูบรรยากาศดิ ผมอยากให้พี่น้องมาสัมผัสนะครับอยากให้พี่น้องมาตกปลากันเยอะๆนะครับ ไปเดี๋ยวเราก็ไป ดูกันเลยว่าจะได้กี่ตัวนะครับวันนี้ติดตามนะครับผม งัดเลยงัดเลย
งัดอย่างเดียวงัดอย่างเดียว
งัดครับงัดไว้
โอ้โหนี่มันติดกับเรือ
อยู่ไหม
อยู่หรือเปล่าขาดไปแล้วมั้ง
อยู่ไหม
เข้าไม้ไปแล้วมั้ง กดไปดึงไปดึงไป
จับไว้ลูกจับไว้
จับไว้เดี๋ยวหนูจับไว้ให้
โอ้โหเขย่า
หนูว่าเข้าไม้ไปแล้วว่ะ
เขย่าสองสามทีนี่ก็
เดี๋ยวพี่ก้องหนูจับไว้นะเดี๋ยวอาหารเรือไปก่อน อยู่ไหม ฮะ ไม่น่าจะอยู่ไง
เดี๋ยว
มาแล้วเนี่ย
พันไปแล้ว
แต่ถ้าอยู่ก็ได้แหละ ทำไมก็ขาด กูเห็นมันจิบไง
ตูมเลยแล้วถ้าจิบมันไม่เหลือพวกนี้
อืม โอ้โหออกป่ามาสับเลยโดนเต็มเบ็ด
ตูมเลยโอ้ยหลุดไปแล้ว
เฮ้ยยัง อยู่ข้างล่างนู่นน้ำหางนู่นวันอยู่เลย
ใช่เลย
นี่
เอาดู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 
ผมเข้าป่า
ย้อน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 
นู่น
หนูอยู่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  ป่าอยู่ป่าอยู่
นู่นป่าอยู่นู่น
ป่าอยู่ป่าอยู่นี่นี่นี่ แกะสายออก อย่าดึงอย่าดึง
มันดึงไม่ได้ดิกูต้องเข้าไปหามัน เอาไม้พันนะ เอาพันเอาไอ้นั่นมา
สวิง
จับไว้ก่อน
เอาไม้พายมา
เดี๋ยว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 
อ่าปล่อยคันเบ็ดเลย วางไว้
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวให้พ่อดึงทางนู้น
สายมา
น่าจะอยู่ถ้าถ้าไม่ใหญ่เกินนะ
โอ้ โหเลยอ่ะ
<laughs>
มันได้คันต้นอะไรนี้ดิ
ไปเรื่องไหนแล้วนะ
โอ้โหนี่แหละอุปสรรค
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ป่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เหมือนไม่น่าจะอยู่แล้วว่ะ
อยู่ไหม
ไม่อยู่
ไม่อยู่เห็นเหยื่อแล้วนะ
เนี่ยเห็นเหยื่อแล้ว
ไปดิ
เออ
โอ้โห
งัดไว้งัดไว้ งัดไว้ครับงัดไว้
อยู่อยู่
งัดไว้งัดไว้
อยู่อยู่
งัดไว้งัดไว้เดี๋ยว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 วนให้เดี๋ยววนให้
บอกมาเชื่อกูยัง
งัดไว้นะงัดไว้นะ
มัดลง
งัดอยู่แล้วครับงัดอยู่แล้ว
คนกำลังแข่งเหยื่อนะ
สวิง โอ้โห
อยู่ไหมครับ
อยู่
งัดไว้
เข้าต่อ
งัดไว้งัดไว้ งัดไว้งัดไว้
โอ้
โอ้ใหญ่อยู่ครับ
เข้าต่อไปเร็ว
ฮะ
ไปยังเห็นตาไหมนะลูกช้อน
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำดีๆลูกทำดีๆ ทำดีๆทำดีๆ พี่ก้องทำดีๆสวยงาม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอ้
โอ้โหเจอปลาจนได้ครับพี่น้อง
หนึ่งแต้ม
ไม่เข้า ดีนะมัน น้ำเข้าปาก
ร้อน
การ
เดี๋ยว
เอาระวังเบ็ดระวังเบ็ดเดี๋ยวปลดเบ็ดก่อน
ระวังอ่าโอเคครับพี่น้อง ไหลมาก็ช่วง ป่าปือพอดีโอเคเดี๋ยวไปติดตามชมกันตอนต่อไป
นั่น เดี๋ยวดูไว้เลยนะ
ว่าจะได้อีกกี่ตัวนะครับ
มัน
อันนี้ตัวแรก ไซส์ก็ประมาณเกือบสี่โลสามโลกว่า ใหญ่ๆเลยครับ นี่ เอาเอาภาพนิ่งครับภาพนิ่งนิดนึง ภาพนิ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผม ไม่อยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่ไม่อยู่ครับไม่อยู่
เอามาเลยก่อนจะนั่งเคลียร์
ตามมาถึงเรือเนี่ย
เอาอยากตีไม่ตีต้นขาตี
พอ เบาลูกเบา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 เลยพี่ก้องเบาเลย
ยิงสองครั้งไม่โดน เดี๋ยวพ่อติดอ่ะ
อาจจะตีตั้งแต่ทีแรกแล้วตั้งแต่ทีแรกเลยแหละ พ่อของบอยตีตรงนี้ กูก็เลยอืมบางอยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ย ประมาณนี้
มัน ลิงใส่กาด
ปลาแตก ปลาแตก เอาอีกแล้ว ปลาแตก
โดน
ไปไปกล้องกล้องวนเข้าไปข้างในที่ลูก โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ได้ปลาแค่ตัวเดียวปลากัดเยอะนะครับวันนี้ แต่ว่ามันเป็นอุปสรรคเยอะเพราะว่าต้นไม้ลาบต้นไม้มันเยอะ ก็ได้ปลาแค่ตัวเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ